สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับ All About Cactus Channel by Anne EP ยี่สิบห้า ค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะคะ หลายคนก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ สำหรับเพื่อนที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะ ก็รบกวนกดติดตามไว้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิป จากช่องของเรานะคะ เอาละค่ะ หลายคนคงมีประสบการณ์ในการสั่ง น้องจาก ต่างประเทศนะคะ เมื่อได้มาแล้วเพื่อนๆทำยังไงกับน้องคะ หลายคนถามมาว่าทำไมน้องชอบกลับดาว วันนี้ค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่าเราควรจะทำยังไงน้องจึงจะไม่กลับดาวนะคะ สำหรับไม้ที่เรา สั่งมาจากต่างประเทศ จะสังเกตว่าเขาจะมาในกระถางบางๆอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ต้นคับกระถางมาเลยนะคะ อย่างต้นนี้คือ โนโตแคคตัส แพมพินัส นะคะ แล้วก็ต้นนี้ก็คือ จิมโน ซากริโอนิส ดอกสวยงามมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ต้นจะมาแบบคับกระถางมาทั้งนั้นนะคะ เราควรจะมาวางเขาไว้ก่อนสัก สามสี่ วัน อย่าเพิ่งไปทำอะไรกับเขานะคะ ส่วนต้นนี้ก็คือบาเดนัมนะคะ วันนี้จะมาเปลี่ยน กระถางทั้งสามกระถางนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องเตรียม วัสดุ อุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ กระถางหินรอง ก้นกระถาง ดิน หินโรยหน้า แล้วก็ขาดไม่ได้คือ สตาร์เกนจี ไว้ป้องกันแมลงและเพลี้ยในดินนะคะ และ อาหารพืชค่ะ ก็คือปุ๋ยละลายช้า ออสโมโคสนั่นเองนะคะ เนื่องจากน้องมีหนามแหลมคมนะคะ เราก็ต้องป้องกันตัวเองนะคะ ใส่ถุงมือซะ นะคะ วิธีการก็คือเราก็จะบีบรอบๆกระถาง ก่อนหน้าที่จะทำต้องงดน้ำไว้อย่างน้อย สามถึงห้า วันนะคะ แล้วก็ เอาหินโรยหน้าออกซะก่อนค่ะ เราสามารถเอากลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ จากนั้นเราก็ดึงกระถางออก เขาจะหลุดออกอย่างง่ายดายเลยค่ะ แต่ถ้าเราเผลอไปรดน้ำก็จะค่อนข้างยากนะคะ จะเห็นว่า วัสดุปลูกของเขานะคะ ก็คือดินปนทรายอย่างเดียวเลยค่ะ ซึ่งค่อนข้างจะขาดสารอาหาร เราจำเป็นต้องเอาดินเขาเปลี่ยนนะคะ เนื่องจากว่า ดินของแต่ละท้องถิ่นนั้นก็จะเหมาะกับสภาพภูมิอากาศของเขาค่ะ ซึ่งก็จะไม่เหมาะกับสภาพภูมิอากาศของเรา นะคะ เพราะฉะนั้นก็เอามือค่อยๆสางออกเบาๆนะคะ หรืออาจจะใช้ ตะเกียบค่อยๆสะกิดออกก็ได้ค่ะ เวลาที่เราเอาดินออกนี้เราก็สำรวจด้วยเลยนะคะว่ารากของเขามีราหรือเปล่านะคะ หรือว่า มีเพลี้ย ติดอยู่ตามลำต้นไหม เราจะได้ดูแลก่อน อันนี้ดูแล้วก็สะอาดหมดจดนะคะ แล้วก็รากก็แข็งแรงดี ค่ะ จากนั้นก็ กระถาง ซึ่งจะใหญ่ขึ้นไปแค่เบอร์เดียวนะคะ จากเบอร์ห้าก็เปลี่ยนเป็นเบอร์หก อย่างนี้ค่ะ จากนั้นเราก็รองกระถาง ซึ่งวัสดุรองกระถางนั้นอาจจะใช้หินภูเขาไฟเบอร์ศูนย์สองอย่างนี้ หรืออาจจะเป็นถ่านดำทุบ หรือเป็นมะพร้าวสับก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ดิน ที่ผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ ย้อนกลับไปดูที่ EP ยี่สิบสี่ ได้เลยนะคะ ค่ะ เราก็จะใส่ดินลงไปพอสมควรก่อน จากนั้นเราก็จะ เพิ่มปุ๋ยให้กับเขานะคะ ซึ่งเป็นออสโมโคสสูตร สิบสาม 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 เป็นปุ๋ยละลายช้านะคะ ก็ใส่ไปประมาณ สิบห้า เม็ดก็พอนะคะ สำหรับกระถางขนาดนี้ แล้วก็ตามด้วย สารเคมีป้องกันแมลงนะคะ เจ้าตัวนี้คือทรายที่เอามาเคลือบน้ำยาเคมีนะคะ เราเรียกว่า สตาร์เกิลจี เขาจะสามารถป้องกันแมลงแล้วก็เพลี้ยในดินได้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำน้องเขาลง ปลูกนะคะ เดี๋ยวนะคะ จะสังเกตว่าเราจะเหลือเนื้อที่ให้กับน้องเขาประมาณหนึ่งเซนโดยรอบนะคะ อันนี้คือขนาดที่กำลังเหมาะสมเลย ถ้าเราใช้กระถางที่ใหญ่เกินไป เวลาที่รดน้ำอาจจะทำให้น้ำเนี่ย จะจำนวนปริมาณมากเกินก็จะเกิดการเน่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นการเลือกกระถาง ก็เป็นสิ่งที่ สำคัญมากนะคะ อย่าให้เล็กเกินไปและใหญ่เกินไป ค่ะ จากนั้นเราก็จะตักดินใส่บริเวณโดยรอบเลยค่ะ การปลูกแคคตัสนั้นเราจะไม่กดดินลงไปแน่นๆนะคะ เราจะแค่เคาะๆข้างกระถาง เพื่อให้ ดินเขาลงไปอุดตามช่องว่าง ทั้งหลายแหล่นะคะ ค่ะ เราจะใส่โดยรอบอย่างนี้เลยนะคะ เมื่อเคาะจนดินยุบตัวลงไป มากพอสมควรแล้วนะคะ เราก็โรยหน้าด้วยหินโรยหน้าค่ะ หรือจะใช้ หินประดับที่มีสีสวยๆก็ได้นะคะ หินภูเขาไฟเบอร์ศูนย์ศูนย์ก็ได้ แล้วแต่เพื่อนมีอุปกรณ์ มีวัสดุอย่างไรก็ใช้ให้ตาม ที่ชอบชอบเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะเคาะเคาะเคาะข้างกระถางอีกนะคะ เพื่อให้ เขายุบตัวลงไปมากที่สุดนะคะ เท่านี้แหละค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวลองดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้ก็ล้นกระถางมาเช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะบีบโดยรอบ หนามแหลมคมมากเลยค่ะต้นนี้ การบีบทำให้ดินและรากเขาหลุดจากกระถางได้อย่างง่ายดายนะคะ ใช้วิธีดึงกระถางออกค่ะ เห็นไหมคะ โดยเฉพาะต้นนี้จะเป็นดินทรายอย่างเดียวจริงๆเลยนะคะ เราก็ค่อยๆสางเอา วัสดุปลูกเดิมออกค่ะ ต้นนี้จะค่อนข้างเป็นรากฝอย เยอะมากเลยนะคะ เราอาจจะตัดแต่งรากออกได้บ้างนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็งอกขึ้นมาใหม่ค่ะ ค่ะ สำหรับต้นนี้ก็จะขอตัดรากฝอยที่ มันดูไม่ค่อยแข็งแรงแล้วออกบ้างนะคะ ค่ะ จากนั้นก็ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็เตรียมปลูกได้เลย รองก้นกระถางนะคะ แล้วก็ใส่ดิน ตามด้วยปุ๋ยนะคะ ออสโมโคส ค่ะ แล้วก็ สตาร์เกิลจี ค่ะ ใส่ดินโดยรอบนะคะ ขอให้ดินยุบตัวลงไปค่ะ อาจจะใช้ อุปกรณ์ช่วยนะคะ กดกดดินลงไปบ้าง จะเห็นว่าพอเคาะปั๊บก็จะยุบตัวลงไปเลยค่ะ ถ้าเห็นว่าต้นเอียงก็เสริมดินเข้าไปอีกค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วก็ ใส่ดินโรยหน้าเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะวางไว้ในโรงเรือนของเรานี่แหละนะคะ ทิ้งไว้สักวันสองวัน แล้วค่อยรดน้ำ แบบให้น้ำทะลุก้นกระถางไปเลยนะคะ ลองทำดูนะคะ คราวนี้น้องคงไม่กลับดาวแน่นอนเลย ค่ะ สำหรับวันนี้ All About Cactus Channel ต้องขอสวัสดีไปก่อนนะคะ และอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ